สวัสดีครับ วันนี้เอลมาทำอะไรครับ
รีวิวเบบี้ทรี
Baby Tree นะครับ แต่มีมีแต่ภาษาจีนเท่านั้นเลยเนี่ยจะอ่านไม่ออกเลยตกลงมันคืออะไรครับเนี่ย
เบบี้ทรี
ไม่อ่านให้พ่อฟังหน่อยว่ามันคือตัวอะไร
มี
มันคืออะไรอ่ะ
เพชรเอ่อเอ่อ
Amusement ป่ะ
เอ่อมู
อ่านว่าอะไร
Amusement
อมูส แมนพาร์ค
Amusement Park อ๋อครับ
เออ
รู้มันมีอะไรบ้างอยู่ในเนี้ย มันมี
ยังไม่รู้
มันเป็นกล่องสุ่มของจีนใช่ไหม
อยากได้ตัวนี้
แล้วมีกี่แบบลองนับให้พ่อดูหน่อย มีกี่แบบ
หกเจ็ดแปดเก้าเก้า
ไหนขอดูหน่อยเก้าแบบจริงหรือเปล่า
อันที่เก้าคือซีเค
ตัวสุดท้ายคือตัว Secret ก็สีสีน้ำตาลหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไป
อืม นี่ซีเคกระเป๋าไม่ใช่
ไปนะครับ อ๋อสีน้ำตาล แต่ว่าเราดูก่อนนะครับว่า
เสียน้ำตาลนี่
เก้าตัวที่ว่าเนี่ย เราจะได้ตัวอะไร แต่ดูนะว่ามี ในนี้มีแต่ภาษาจีนเท่านั้นเลย ดูไม่ออกเลยว่าว่าว่า
มันเป็นกระเป๋าที่มันเป็นกระเป๋ามีชิปอยู่
อ่านว่าอะไร เป็นกระเป๋าบิซิฟเหรอครับ อ่ะ พร้อมแล้วก็จะดูซิว่า
ไปใจ
เปิดกัน เอาเลย
แม่เขาช่วยปวดหน่อยนี้มันไงก้า
หนูดึงตรงนี้ก่อนค่ะ ดึงสิ ลองดึงเองดิ
เอ้ย
เออ หนูดึงลองดิ
แม่แม่แม่
เออ หนูลองดึงก่อน อืม
อ่า
อ่าแม่ช่วย
ขาดออกมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ช่วยกันแกะนะครับ แม่กับไอเอลช่วยกันแกะนะครับ
อ่า โอเค แกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ เอลเฮ้ย ดูการ์ดก่อน เอลเอล
ดูการ์ดก่อน ดูการ์ดก่อน
มันมีคาบิบาร่าด้วย
เอลอยากได้ตัวไหนนะ
ไหนการ์ดอยู่ไหน
วาง
ขอดูหน่อยครับ คืออะไรครับ
มีเข็ดปะหรือมันไม่ใช่กวาง
เอ๊ะ
มันเป็นกวางเหรอ
กวาง
ไหน
กวางคือตัวที่สาม
หวังผลไม่ดี
กวางนะครับ ภาษาจีนหมดเลย ดูไม่ออกเลย อ่ะ ขอดูหน่อยครับ มันเป็นตัวยังไง อ่ะ มีคนไอด้วย อ่ะ อ่ะ เปิดมา
เอ่ย
ไหน
น่ารักไหมเฮ้ยก็น่ารักอยู่นะ
โอ้ กวาง
เอลก็น่ารักอยู่นะ
ขยับตาไม่ได้อ่ะ
เออเออดูดิไม่
กวาง ขอดูหน่อยครับ
เออดูดิให้เพื่อนเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนดูก่อน
เดี๋ยว หาไม่ได้
เหมาะกับไอเอลนะ ใส่ของได้
ไหนครับ ขอดูหน่อยครับ ไหนขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย โอ้นุ่มๆเลย
มันอ้วนอ่ะ
นุ่มๆเลย มันเป็น
ก็น่ารักอยู่นะเอล
มันเอาไว้ใส่อะไรเอล หืม เปิดซิปให้ดูหน่อยครับ
ไม่ มันเป็นข้างในเป็นสีขาวๆ
ข้างใน อ๋อ ข้างในยัดอะไร
ใส่ไม่ได้
แล้วเราทำอะไรได้บ้างไงเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
ใส่ของเล่นๆได้ไง เหมือนกระเป๋าตังค์หรือว่าพวงกุญแจกันแน่
อืมเป็นพวงกุญแจนะเอลดูดิ
ฮะ
กระเป๋าไม่ใช่หรอ
ได้ไหม เออ
อ่ะ ปิดซิปหน่อย
เออ
ปิดซิปหน่อย รูดซิปปิดหน่อย อืมอ่าโชว์เพื่อนๆหน่อยครับ โชว์เพื่อนหน่อยครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหน ไม่ใช่โชว์ตัวนะตัวที่เราแกะมา ไม่ต้องโชว์การ์ดโชว์นี้โชว์นี้
ให้มันอยู่กัน
โอเคโอเค บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนแล้วนี่นะครับ บ๊ายบายไปเลย แม่ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ใครรู้บ้าง
จำไม่ได้
ไม่รู้
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆดูกันใหม่นะคลิปหน้านะบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย
แม่